นี่เป็นมะเขือยาวซึ่งเป็นของคุณตานายเหล่าทองสาร ชาวบ้านน้ำจ้อยตำบลเลิงใต้อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ที่ได้ทำการปลูกไว้ภายในสวนเกษตรผสมผสาน ซึ่งตอนนี้มะเขือยาวที่ปลูกไว้สามารถเก็บผลผลิตออกไปจำหน่ายได้อย่างต่อเนื่อง และยังมีลูกที่ดกมีรายได้จากการขายมะเขือยาวที่ดี ควบคู่กันไปกับพืชผักชนิดอื่น ๆ ด้วย โดยคุณตนายเหล่าทองสาร ชาวบ้านน้ำจ้อยบอกว่า ตนเองนำต้นเมล็ดมะเขือยาวมาเพาะต้นกล้าไว้ก่อนที่จะนำไปปลูกลงไปในหลุม โดยปลูกเป็นแปลงแถวยาว โดยปลูกสลับแซมกับต้นมะละกอราวๆกว่า 300 ต้น ซึ่งการปลูกมะเขือก็ไม่ยาก อีกอย่างการปลูกก็ไม่ได้ใช้สารเคมี ใช้ระบบอินทรีย์เป็นหลัก ซึ่งการบำรุงพืชก็จะใช้ปุ๋ยคอกและไล่แมลงด้วยน้ำหมักเท่านั้น ส่วนการให้น้ำก็ให้อย่างสม่ำเสมอตามสภาพอากาศ ใช้เวลาดูแลประมาณ 2 เดือนก็เริ่มติดดอกออกลูกแล้ว และให้ผลผลิตที่ต่อเนื่องยาวนานหลายเดือน และในขณะนี้สามารถเก็บผลผลิตออกไปจำหน่ายได้อย่างต่อเนื่อง ได้หลายรุ่นแล้ว โดยผลผลิตที่ได้ส่วนหนึ่งก็นำไปรับประทาน และก็นำไปขายให้กับชาวบ้านในชุมชน และหมู่บ้านใกล้เคียง ซึ่งก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้า ควบคู่กันไปกับการขายพืชผักชนิดอื่น ๆ ไปด้วย โดยขายแบบชั่งกิโลกรัม กิโลกรัมละ 20 บาท เฉลี่ยก็มีรายได้ในการปลูกแต่ละครั้งไม่ต่ำกว่า 5,000 บาทเลยทีเดียว โดยคุณตนายบอกต่อไปว่า ภายหลังจากที่มะเขือเริ่มให้ผลผลิตที่น้อยลง ก็จะทำการถอนต้นเดิมออก และทำการไถแปลง พร้อมกับนำมะเขือชุดใหม่มาปลูกทดแทน และพืชผักอื่น ๆ แซมกันไป จะส่งผลให้ตนเองนั้นมีรายได้อย่างต่อเนื่องครับ